โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Min Freshmanz นะครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามาเกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปหน้าปกของไลฟ์สด หรือว่าเป็นรูปหน้าปกของวิดีโอในเพจเรานะครับอ่ะวิธีทำก็คือเข้ามาในเพจของเรานะครับ แนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ที่เป็น พี ซี นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กที่เป็น MacBook โน้ตบุ๊ก Windows ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นมือถือเนี่ยเราก็เข้าเบราว์เซอร์แล้วก็ทำให้มันเป็นโหมดเดสก์ท็อปที่จริงมันมีวิธีทำอยู่นะครับ ไปหาดูวิธีทำเบราว์เซอร์ Google Chrome เป็นแบบเดสก์ท็อปมันเป็นการจำลองให้เราเป็นเป็นคอมนั่นเองนะครับอ่ะพอเราเข้ามานะครับ เราจะสังเกตว่าไลฟ์ของเราหรือวิดีโอของเราที่เคยลงไปเนี่ย มันจะมีรูปที่ตอนพักเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ มันจะสุ่มมาให้นะครับ บางรูปมันก็ไม่ไม่น่าพอใจนะครับ ดูแบบเฮ้ยมันดูตลกดูหลับตาดูอะไรที่มันแบบไม่ค่อย work นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ให้คลิกเข้ามาที่วิดีโอนะครับ ขึ้นมาที่เพจของเรานะครับคำว่าวิดีโอนี้นะครับ กดมาที่เมนูวิดีโอนะครับเนาะพอเข้ามาเนี่ยมันก็มีคลังวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถสมมติว่าอะไรดีอ่ะอันนี้มันหลับตาอยากจะเปลี่ยนนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับพอคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็กด stop ก่อน แล้วอย่าลืมว่ามันจะมีสามขีดข้างบนขวามือเป็นปุ่มตั้งค่านะครับทำนู่นนี่นั่นดาวน์โหลดวิดีโอแก้ไขนู่นนี่นั่น ให้เข้าไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ แก้ไขวิดีโอเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่าภาพขนาดย่อเห็นไหมคลิกเข้าไปเลย มันจะมีรูปตัวอย่างที่ในซีนต่างๆที่เราเคยพูดนะครับ มันก็จะสุ่มมานะครับ สุ่มแบบมั่วๆมาเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไปดูรูปที่เราสนใจว่าชอบรูปไหนยังไง เราก็ไปคลิกเอานะครับ แต่สมมุติว่าดูหมดแล้วเนี่ยยังยังไม่พอใจหรืออยากจะทำรูปเพิ่มที่อาจจะใส่ตัวหนังสือนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็สามารถเพิ่มรูปภาพแบบกำหนดเองตรงนี้ได้อีก เราก็เพิ่มเข้าไป อยากได้รูปอะไรก็ใส่ไปนะครับเนาะก็ปิดไปอ่ะเราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ พอได้รูปที่เราต้องการเสร็จแล้วอ่ะสมมติว่าเอารูปนี้แล้วกันบ้าดีนี่ชอบแล้วก็บันทึกได้เลย หรือในรายละเอียดวิดีโอสามารถใส่แฮชแท็กได้ เราอยากให้เพิ่มแฮชแท็กอะไรนะครับ อยากให้เพิ่ม keyword แฮชแท็กอะไร มันจะทำให้ Search Engine คน search แล้วมาเจอวิดีโอเราได้เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวผมมาตามใส่ทีหลังแล้วกันนะครับ ก็แบบนี้นะครับ สมมติว่าอันเนี้ยโอ้โหผมไลฟ์แบบ โอ บี เอส มันมีจับเวลานะครับ ซึ่งโอ้โหหน้าปกมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราก็เข้าไปเปลี่ยน ผมจะมีจับเวลาก่อนไลฟ์นะครับ ใช้คอมไลฟ์นะ แล้วก็แล้วก็เข้าไปแก้ไขนะครับ สังเกตอ่าผมก็จะไปเปลี่ยนฉากเป็นซีนอื่นที่อยู่ในไลฟ์ของเรานะครับ มันก็มีหลายฉากหลายซีนนะครับ เห็นไหมนี่มีหลายซีนด้วย เพราะว่าคลิปนี้ผมผมตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมตัดต่อแล้วเอามาลง เหมือนจะมีหน้าปกด้วยนะอันเนี้ย อ่ะจำไม่ได้ละไม่เป็นไรรูปนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถบันทึกแล้วก็เปลี่ยนหน้าปกได้เลย นะครับ แล้วก็หน้าปกมันก็จะ ลอง refresh ดูนะครับ หน้าปกมันก็จะทำการเปลี่ยนตามที่เราเลือกไว้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงถ้าเรามีเยอะเนาะอย่างเพจเนี่ย นะครับเพจของผมกับแฟนเนี่ยทำไว้ไลฟ์เนี่ยก็หลายหลายร้อยวิดีโอแล้วนะครับ ซึ่งถ้าวิดีโอเราเยอะ มันก็จะอาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามี Data อยู่ในเนี้ยที่ค่อนข้างที่จะแน่นเห็นไหม หน้าปกสองอันนี้สามอันนี้ที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ที่จริงผมเปลี่ยนไป สองสามอันแล้วนะครับ แล้วมันก็จะทำการเปลี่ยนไปเห็นไหมเนี่ยอันพวกนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเราก็ทยอยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไปเปลี่ยน นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ละกันวิธีเปลี่ยนหน้าปก Live Facebook Live นะครับ เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเปลี่ยนของอันต่อไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ